สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม เอฟ ซี ทางช่องนรินทร์ตามฝันครับผมนรินทร์ตามฝันมื้อนี้ก็มาเกาะติดนะครับ ติดตามเลขของพ่อศักดิ์นะครับ สูตรคำนวณของพ่อศักดิ์เพิ่น ว่าเพิ่นจะให้เลข มาเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งล่างวิ่งบนนะครับ ผมแล้วก็จับคู่ให้ บนล่างนะครับ ผม วันนี้เขาก็เข้ามาติดตามของพ่อศักดิ์นะครับ ผมเข้ามาหลายงวดแล้วครับ นรินทร์ตามฝันจิต เอามาลงให้ เอฟ ซี ทั้งสองให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ผม ท่านผู้ชมเขามารับชมรับฟังแล้วครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจกดติดตามให้นรินทร์ตามฝันครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป เบิ่งตัวเลขของพ่อศักดิ์นะครับ ผมไปเบิ่งพร้อมกันครับผม
เอาเต็มเต็ม
ตัวใดเต็มเต็ม
นี่เด้
งวดที่แล้วไหม
แมน
ใส่
นี่เด้ยี่สิบห้าตัว
ฮะ
ดึง เด่นบนน่ะ
โอ้ยครับผมเนาะ
ยี่สิบห้าตัวน่ะ
นี่ครับผมพ่อศักดิ์ครับ
เออยี่ยี่สิบห้าตัวเด่นบน เจ็ดศูนย์ตัดออกก้อนโมเลยศูนย์เจ็ด
มุนอุ้ยปุยอยู่
ศูนย์เจ็ดตัดออกก้อนโมเลยน่ะ
โอ้ยยิบหาคู่พุ่นนะ
เออยี่สิบห้าคู่ก็ได้เก้าคู่นี่เด้
เข้าฟุ้นเจ็ดบ่
แมนแต่ว่าตัดออกตัดออกดับ
งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะ อย่าว่าตัดออกอย่าว่าเข่าตัดออกเดี๋ยวจะบ่เข่าที่ล่ะ
ดับศูนย์ ดับศูนย์ งวดที่แล้วดับศูนย์นี่งวดนี้ก็สิจัดให้นี่เก้าคู่
แม่นบ่
ยี่สิบห้าตัวนี่
คือเห็นหงมาจากตัวหน่อยนึงอ่ะ
คนตาดีเนาะ
มุนอุ้ยปุยอยู่ไหม
สิบบน
ฮะ
ศูนย์หนึ่งสาม สี่เก้า
ตอนนี้เฮาอยู่กับ
หน่วย บน
มาเบิ่งตัวเลขแนวทางของ
ยี่สิบห้าตัว
ยี่สิบห้าตัวยังเหรอพ่อศักดิ์
เอาตัวเด่นเอาตัวเด่นเลยเนาะ
ครับ
สิบหกเมษายน
ยี่สิบห้าคู่ถึงบ่
แมน
อย่าเอาลงเบิร์ดเดอร์อายเขาเจ้า
บอบอบอ เอาตัวเด่นซ้ำเก่า
อืม
ลงหลายๆอายอายเขาเจ้าเด้ เซียนมันต้องมีสองชุดเท่านั้น
เอาชุดเดียวจัดในชุดเดียวก็ได้
ชุดเดียว
หืม
จัดในชุดเดียวก็ได้
ชุดเดียวบ่
ขั้นอยากได้
จะเก่งคือจะเก่งแค่ชุดเดียว
เนาะ
แม่นบ่
เจ้ามือย่านได้เด้นี่เนาะให้มาชุดเดียวนี่
อันนี้ หลักสิบบ่พ่อศักดิ์นี่
แมนสิบหน่วย
สิบบน หน่วยบนอ๋อ
บน
ห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าคู่ครับผมเนาะชุดเต็มครับ
คือได้ยินว่าสิจับให้คู่เดียวเมื่อกี้นี่
<laughs>
เอาเอาเอาสูตรเต็มไปก่อน
เห็น
คุยแต่ที่
เห็นประหัตมาแล้ว
อ้าว
พ่อบัดพ่อสิจับจะค่อยเอาชุดเดียว
จัดให้เต็มเลย
คุณพ่อสิจับให้ประหัดคู่เดียว
เดี๋ยวจัดล่างให้จัดล่างด้วยรอบนี้ล่าง
ล่างที่พอสักเนาะล่างครับผมล่างมาเนี่ย
มีทั้งบนทั้งล่างด้วยบัดนี้ของภาษา
ล่างยังศูนย์ศูนย์ บุบี้สิบหน่วยบ่พอสักล่าง
นี่ละสิบ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
วิ่งศูนย์
ศูนย์เม็ดเดียวเป็นสิบพร้อม
ลักซิบล่างความศูนย์น่ะ
ล่างพร้อม
อ๋อคือจังมั่นใจแท้
วิ่งวิ่งศูนย์ตัวเดียว
ใจแห้งแท้ภาษาวันนี้เนาะ
มั่นใจศูนย์เนาะ
งวดที่แล้ว แปดกับเก้า
ครับ
สิบล่าง
สิบล่างเข้าที่เก้า
เข้าที่เก้า
อืมครับผม
โอ้ภาษาคือมั่นใจแท้เนาะงวดนี้
งวดนี้ศูนย์เม็ดเดียวล่าง
ศูนย์เม็ดเดียวศูนย์สาม ศูนย์สี่
นะครับผม
ศูนย์ห้า
ทางช่อง
ศูนย์หก
พระ
ศูนย์หก
นะครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับสวัสดีครับ
ศูนย์เจ็ด
นรินทร์ channel
ศูนย์
ศูนย์แปด
นะครับ
แปด
นรินทร์ตามฝันครับผม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์
ศูนย์ เก้า
ก็ซ้ำรูดศูนย์หมดตัว
แมน
เหลือสิบตัวเนาะ
ภาษา
สิบตัว เอา คือจะเห็นลายคู่แค่บันเนี่ย
อ๋อ โลโก้ ของพ่อศักดิ์ อ่า
เอาเม็ดเดียวไปเล่น
ศูนย์ห้าโอ
เดียวศูน้ย์ห้า
ศูนย์ห้าครับผมพี่น้อง
โอ้
ทำเม็ดเดียวในศูนย์หาบ่พ่อ
แมน
ปาด
สวยงามศูนย์ห้าสวยงามพอสักคนนี้
เดี๋ยวยังตัวร่องตัวร่อง
ให้สามแต้มเลยตัวนี้
ตัวร่อง
คือว่าเอาเม็ดเดียวพ่อศักดิ์มีตัว
ตัวร่อง
บอนี่ก็
รองอยู่บ่
ตัวร่องก็มีตัวร่องก็มี ตัวคือเม็ดเดียวก็คือตัวนี้ล่ะนี่
ไหนพอสัก
ตัวศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ส่วนบนหาหนึ่ง
อืม
บนเม็ดเดียว
ลักหน่วยก็ยังทิปโตมลักหน่วยก็หลายโตที่ลักหน่วย
อ๋อเป็นเริ่มที่ศูนย์เนาะ
เออก็เริ่มแต่ศูนย์เนาะ
เออ
คือว่าเขียนเขียนเต็มหมดทุกหลัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าแมนแมนเต็มคือซื้อซื้อแล้วพร้อมนี่แต่ตัวเน้นมันก็คือจังนี่นี่ตัวเน้นมันหาตัวนี่
แม่นบ่ เน้นศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์
ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เด่นมากๆศูนย์ห้าที่บสัก
ศูนย์ห้าเม็ดเดียว
เม็ดเดียว บนเนี่ยบนนี่
บนก็ห้าก็ แต่ว่านี่บ่เฮ็ดยี่สิบห้าตัวแต่ว่าดึงสิมาบ่
ใจ นี่บอก
ว่างันดึงมาอยู่เก้าตัว
นี่เตี้ย
แม่น
อลักสิบกับลักหน่วยในแมงก็กันบนนะ
ท่อกัน
ท่อกัน
แต่สันที่ประกอบได้บ่
แม่นบอ
ฮะประกอบเล่นได้บ่
ท่อกัน
ยี่สิบห้าตัวนี่
ยี่สิบห้าตัว
บ่มีบ่มีเพชรขางหนึ่งถือขางหนึ่งเพชรขางหนึ่งก็ปล่อยบ่ได้
แม่นบอพอสัก
แม่น ว่างานก็ดึงมาเก้าตัว
งวดที่แล้วถือกระบาดงวดที่แล้วเนี่ย ฮะ
โอ้ยตัดออกก้อนหมูเลย
ศูนย์เจ็ดนะ
ตัดออกก้อนหมูนี่นี่มันก้อนหมูพร้อมนี่ นี่ยี่สิบห้าตัวดึงมาแล้วมันได้เก้าตัวนี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดตัดออกก้อน
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดก่อนเลย
หมู ตัดก้อนหมูเลยครับตัวร่อง
ศูนย์ครับผม ล่างวิ่งศูนย์ครับนี่ครับ ศูนย์ศูนย์ถึงศูนย์เก้าครับผมเนาะเด่นมากๆศูนย์ห้าครับผมตัวรองศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ พ่อศักดิ์ถามเนี่ย
มาเลย
ยิบหาคู่นี้เนี่ย เข่าแท้รับประกันให้เลย
ประกัน
เห็นบ่
แมน
พันยี่สิบห้าคู่บนเนี่ยนะ
แมนแมนเขามาสูงวดตานี่ตานี่ไปนาจักสิเป็นยังไงตานี่ขึ้นหลังเขาสูงวด
เขาทุกงวด
ยี่สิบห้าตัวนี่
ยี่สิบห้าคู่นี่
ยี่สิบห้าคู่นี่
ก็ถือว่า
บ่ได้กลับมันสิเป็นจังซี่รอด
ถ้าเข้าจริงครับผมเนาะ
กลับมันกลับในตัวมัน
ถ้าเข้าจริง
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
ถ้าเข้าจริงน่าลงทุนอยู่เนาะพอจักเนาะยี่สิบห้าคู่ครับผม
แมน เล่นน้อยก็เล่นน้อยก็แล้วสี่สิบตัวก็ยังเล่น
บนอย่างเดียว แม่นครับ
บัดนี้เลขเจ้าของยี่สิบห้าตัวบ่กล้าเล่นดิ
อืม
โอ้ยจังว่าบาดนี้ก็เลยมาไล่ล่องเบิ่งนี่
ครับ
สิบตัวมันบ่กล้าเล่นอยู่บ่มื้อเช้าก็มาเน้นอีกนี่เด้ตัวเน้น ทุ่มทุ่มแล้วทุ่มตัวละยี่สิบบาท
ศูนย์หางามพอสัก ศูนย์ห้าสวยงวดนี้ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสวยนะตัวเก่าเนี่ยศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ทุ่ม อันนี้ก็บ่ผิดจักเที่ยที่หาตัวนี่
นั่นบอก
หน่วย
หน่วย
แม่นวังหัน ได้ ลัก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 สิบมัน
หลักสิบแปดกับเก้า
แปดกับเก้าเอาหาตัวนี่มาใส่กับอาญาเลย
เอาถามเนี่ยงวดนี้แค่ตัวเดียวศูนย์
เอางวดนี้บังเอิญได้ตัวเดียวงวดที่งวดที่แล้วได้สองตัวงวดก่อนนี่ได้สามตัวสามตัวก็ซื้อสิบห้าตัว
อ๋อ
คือเป็นถึก
งั้นบอก ย้อนหลังเข่าดีมากแต่ไปหนาบดบลู
เขาเขาจักจักจักที่เป็นยังไง
<laughs> เอาครับผมเนาะตามนี้ครับผม
เขาก็ซื้อตามมันแล้วเนาะ
อ่า
ซื้อตามสูตรมันละ
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องครับผมเนาะพอจักว่าย้อนหลังครับผมเนาะเข้าทุกงวดแต่เดือนหน้าไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าครับ
เออ จะเข้า
<laughs> เอาตามนี้ครับผมเด่น
ขั้น
มากๆบนห้าหนึ่งล่างศูนย์ห้าครับ
ขั้นมันบ่หอบหน้าหอบหลังนั่นเขาเขาคือเขา
แม่นบ่พอสัก
เดี๋ยวก็หอบไปออกพุ่นเดี๋ยวก็หอบมาออกพี่
อ๋อ ตามนี้ครับผมนอกแคปหน้าจอครับผม นี่ครับกระสุดท้ายนี้ขออุพรให้ เอฟ
แต่ป่านนั้นยังหลงนี่เนาะ
ครับผม กับฟังแนวทางของพ่อศักดิ์แล้วนะครับผมนรินทร์ตามฝันก็มาสรุปให้อีกเที่ยนะครับผม ก็เลขหลักสิบของพ่อศักดิ์แนวทางบนของพ่อเพิ่นก็ให้แม่สามห้าเจ็ด แปดเก้านะครับหลักสิบนะครับบนนะครับก็มีศูนย์หนึ่งสามสี่เก้าครับ หลักสิบแนวทางข้างบนครับผม เลขเด่น ของพ่อศักดิ์จับคู่ให้บนนะครับ จับคู่ให้แล้วก็มีอยู่สาม สี่ห้าสี่ เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งครับผม แนวทางข้างบนนะครับพ่อศักดิ์เพิ่นก็ให้เน้นๆนะครับผม ให้เน้นๆก็หาหนึ่งนะครับ หาหนึ่งหาสามหาเก้าครับผม ข้างบน เด่นบนนะครับผม แนวทางล่างให้วิ่งศูนย์นะครับผม พ่อศักดิ์เพิ่นก็จับคู่ให้แล้วแนวทางล่างสองตัวกับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าครับผมตัวเด่นๆก็มีศูนย์เก้ากับศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าพ่อศักดิ์เพิ่นก็เด่นให้นะครับมั่นใจ ให้ศูนย์ห้า ล่องเด่นกับศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อศักดิ์นะครับ จับคู่ให้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมสอบกับแคปหน้าจอไว้นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเพื่อจะมีโชคมีลาภนำกัน ถูกไปนำกันนะครับผมแนวทางของพ่อศักดิ์เพิ่นก็บ่เคยพลาดนะครับ ตามที่เพิ่น เคยเว้านะครับ คุณพ่อศักดิ์เพิ่นก็บอกแล้วว่าบ่เคยพลาด งวดนี้ก็มาตามกันต่ออีกคือเก่าครับผม เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ ฝากไว้เลขพ่อศักดิ์นะครับ จับคู่ให้แล้ว บนสองโตนะครับล่างสองโตจับคู่ให้แล้วครับ แต่ว่าพ่อศักดิ์เพิ่นก็บอกว่าให้วิ่งบนวิ่งล่างอะหลักศูนย์นะครับผมงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม หาจับจองไว้นะครับผมก่อนอันนะครับ เอฟ ซี นะครับผม สำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมขอให้ถูกไปนำกันลำลำรวยๆไปนำกันนะครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ